สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรนะคะ มาจ้า มาทำเมนูวันนี้กัน นี่นะคะ เมนูวันนี้ก็คือแกงมะระใส่ไก่นะคะ นี่เลยมะระนะคะ ล้างน้ำให้สะอาด ฟักเม็ดออกนะคะ แล้วก็นำมาหั่นแบบนี้ นำไปแช่น้ำเกลือก่อนนะคะ สักห้านาทีนะคะ แล้วก็จะมีไก่สับจ้า นี่ นี่นะคะ แล้วก็จะมีพริกแกงเผ็ดนะคะ แล้วก็มีกะทิ วันนี้ใช้กะทิแบบขวดนะคะ นี่เลย แกงกะทิมะระใส่ไก่นะคะ ไปเลยจ้า เราไปแกงกันเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็ใส่กะทิลงไปแบบนี้เลย แล้วเราก็ใส่เครื่องแกงลงไปนะคะ พริกแกงเผ็ดจ้าวันนี้ แกงเผ็ดมะระนะคะ ก็คือแกงกะทิใส่ไก่นะคะ เราก็ผัดเครื่องแกงกับกะทิให้หอมก่อนนะคะ แกงง่ายๆนะคะ เมนูอร่อยๆนะคะวันนี้ นี่จ้า สมพรซื้อมะระมาลูกหนึ่งนะคะ ก็แกงไม่หมด เดี๋ยวจะเอาไว้ทอดไข่ใส่มะระบ้างนะคะ วันนี้นำมาแกงก่อนเลยจ้า เคี่ยวเครื่องแกงให้หอมนะคะ นี่เครื่องแกงหอมแล้วนะคะ เราก็ใส่ไก่ที่เราหั่นไว้เลย นี่นะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆเลยจ้า ว้าว กลิ่นหอม กะทิแบบขวด นี่เลย น่ากินนะคะ นี่จ้า เราก็ใส่ไก่ลงไปเลยนะคะ วันนี้แกงถ้วยสองถ้วยนะคะ มะระก็ลูกใหญ่นะ นี่จ้า ผัดไก่ให้สุกก่อนแกงมะระนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่นำมาทำเป็นอาหารได้นะคะ มะระก็ยัดไส้นำมาทอดไข่นำมาแกง ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ วันนี้ใครชอบกินแกงมะระ แวะมาครัวสมพรได้นะคะ ใส่น้ำปลาลงไปเลยจ้านี่นะคะ ไก่เริ่มสุกแล้วเราก็ใส่มะระลงไปเลยจ้า มะระนี่ก็ไม่ได้ลวกก่อนนะคะ ก็แกงแบบนี้ก็จะออกรสขมนิดๆแต่อร่อยนะคะ นี่นะคะ เราก็คนให้เข้ากัน นี่จ้า เข้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เติมกะทิลงไปอีกนะคะ กะทิแช่เย็นไว้ จะเป็นก้อนๆนะคะเพื่อนๆ นี่จ้ามากะทิใช้ขวดหนึ่งเลยวันนี้ ขวดเล็กนะคะ เติมน้ำลงไปนะคะ ใครชอบน้ำเยอะก็ใส่น้ำเยอะหน่อยก็ได้นะคะ มะระก็จะขมนิดๆ อร่อยอร่อยจ้า นี่เดือดแล้วนะคะ แกงมะระกะทิใส่ไก่นะคะ แกงกะทิแบบนี้นะคะ สามารถที่จะกินกับข้าวสวย หรือจะนำมากินกับขนมจีนก็ได้ นี่ใส่ผงปรุงรสลงไป ใครเคยกินขนมจีนแล้วก็แกงมะระแบบนี้บ้างนะคะ สมพรก็วันนี้ซื้อขนมจีนมาตะกร้าเล็กหนึ่งนะคะ ก็ลองนำมากินกับขนมจีนดูนะคะ เคยกินแต่ขนมจีนแกงเขียวหวาน วันนี้มากินขนมจีนแกงมะระดูบ้างนะคะเพื่อนๆ ก็นึกอยากกินขนมจีนขึ้นมาแต่ไม่ได้แกงเขียวหวาน มีแกงมะระ นี่จ้าเดือดแล้วนะคะ เราก็มาชิมรสกันเลยนะคะ อืม ขาดเค็มนิดนึง เติมน้ำปลาไปนิดนึง นี่จ้า เสร็จแล้วนะคะ นี่ น่ากิน นี่นะคะ ใส่ไก่ อร่อยอร่อยจ้า นี่นะคะ เราก็ได้แล้วนะคะ ไปเลยค่ะ เราไปตักใส่ชามกัน นี่นะคะ เสร็จแล้วจ้า เมนูแกงมะระกะทิใส่ไก่ นี่จ้า อร่อยอร่อย ก็ชวนเพื่อนมากินด้วยกันนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สมพรด้วยนะคะ เมนูหน้าจะมีอะไรก็ติดตามรับชมนะคะ พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีจ้า